มาแล้วเมื่อเช้านี้
มีคุณภูมิธรรมค่ะเมื่อเช้า
สัมภาษณ์ทำไมยาวขนาดนี้เนี่ย
คุณภูมิธรรมในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็พูดถึง
อ๋อวันนี้ประชุมครม.รักษาการไง
ใช่ค่ะวันนี้มีการประชุมเมื่อเช้าคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เรื่องการหารือกับแกนนำพรรคร่วมที่ตึกชิน3เมื่อวานนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องครม.ชุดใหม่ตกลงได้ข้อสรุปแล้วหรือยังคุณภูมิธรรมบอกเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการประชุมปกติของพรรคเพื่อไทยค่ะดูข้อกฎหมายที่จะเข้าสภา ส่วนเรื่องการคัดเลือกคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่เนี่ยตอนแรกมี เคยระบุไว้ใช่ไหมคะว่าแต่ละพรรคต้องส่งรายชื่อให้คุณหมอพรหมินทร์วันนี้คุณภูมิธรรมบอกอยู่ที่กรรมการบริหารพรรคจะพิจารณาค่ะ
เมื่อวันนี้ ตนเป็นผู้ประสานงาน
ได้ประสานให้พรรคร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อทั้งหมดภายในวันนี้
หมอพรหมินทร์เป็นผู้รวบรวมรายชื่อทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าได้มาเมื่อไหร่ส่งไปเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและกฤษฎีกาเพราะหมอพรหมินทร์เคยทำงานร่วมกันมาใช่ไหมวันนี้น่าจะต้องส่งให้ครบ คุณภูมิธรรมฝากบอกนะพลเอกประวิตร คุณธรรมนัส
ค่ะ ต้องเสร็จในวันนี้เพราะว่ารัฐบาลต้องรีบตั้งเนื่องจากที่ผ่านมาพอมีข้อวินิจฉัยออกมาก็ต้องดูคุณสมบัติของรัฐมนตรีอย่างละเอียดใช้เวลาอย่างน้อย
ตกลง
2-3 สัปดาห์
รัฐมนตรีพลังประชารัฐคุณภูมิธรรมว่ายังไง
ตกลงชัดหรือยังมันมีกระแสข่าวว่าคุณธรรมนัสจะออกจากตำแหน่งหรือคุณธรรมนัสจะยังอยู่ต่อคุณภูมิธรรมบอกยังไม่เห็นแต่พลังประชารัฐน่ะไปคุยกันให้จบเถอะเพราะตอนนี้มีคนโทรมาหาคุณภูมิธรรม3คน เป็นระดับแกนนำของพลังประชารัฐ และจากที่ดูข่าวเนี่ยบอกคนนั้นเป็นคนนี้ไม่ใช่อันนี้ผมขอไม่ก้าวล่วงถือว่าเป็นเรื่องภายในของเขาแต่ที่สำคัญคือมันต้องชัดเจนรัฐบาลต้องเป็นเอกภาพมีกระบวนการที่จะร่วมมือกันทำงาน
เอาตกลงพลังประชารัฐตอนนี้มีติดต่อไปในนามพรรคของท่านเนี่ย3 คน คุณภูมิธรรมจะถือเอาของใคร อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อต่อมา
ถามว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นห่วงไหมคุณสมบัติคุณธรรมนัสสมมุติว่าเป็นคุณธรรมนัสเนี่ยค่ะคุณภูมิธรรมบอกวันนี้ทำให้ดีที่สุดและที่ทำอยู่ตอนนี้คือขอให้ไปตรวจสอบคุณสมบัติให้เข้มข้นและชัดเจน
ซึ่งขึ้นอยู่กับ
เลขาครม.และเลขากฤษฎีกา
หลังจากนั้นจะดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนรายชื่อครม.ใหม่สัปดาห์นี้ไหม ไม่ได้อยู่ที่ผม
อยู่ที่เลขาครม.กับเลขากฤษฎีกาว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อไหร่
เดิมเนี่ย3 วัน
ค่ะ
ครั้งนี้จะเข้มข้นขึ้นต้องใช้เวลา ต้องทำด้วยความรอบคอบ หวังว่าจะไม่ใช่3 เดือนนะ หรือยังไง3 สัปดาห์ไหม
3 สัปดาห์ค่ะคุณภูมิธรรมบอกนะ
ถามย้ำอีกบิ๊กป้อมให้สัมภาษณ์ว่าเพื่อไทยไม่เอาร้อยเอกธรรมนัส
ที่ คุณภูมิธรรมบอกไม่ได้บอกว่าจะเอาใครไม่เอาใคร
เพราะเรายังไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลว่าคนนั้นเอาคนนี้ไม่เอา
มันเป็นเรื่องของพรรคที่เขาต้องเสนอมา แต่คุณสมบัติจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เท่าที่ฟังดูทุกพรรคเขาก็จะส่งคนที่มีคุณภาพมามันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ของพลังประชารัฐ
มันยังมีอีกหลายความเห็นนะเขาก็ต้องไปชัดของเขาก่อน
ปัญหาตอนนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าพลังประชารัฐติดต่อมา3คนไม่รู้จะเอาใครฟังตรงไหน
ไม่รู้ ค่ะคือทั้ง3คนต่างคนต่างก็โทรหาผม
นักข่าวถามกรณีคุณสันติ
มีข้อกังวลเรื่องเหตุการณ์ในอดีตนะคะ
ไม่รู้
คุณภูมิธรรมบอกผมไม่ทราบวันนี้ทุกพรรคสามารถส่งคนที่ ตนเองเลือกและต้องการส่งเข้ามาได้แต่การจะตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีต้องเห็นชอบร่วมกันซึ่งพรรคแกนนำต้องการให้ไปตรวจสอบตามกระบวนการปกติ
ประชาธิปัตย์มีไหม
ในวงพรรคร่วมรัฐบาลคุยกันอยู่เท่าที่จับมือกันไปและเสนอชื่อ
อ๋อยังไม่ได้จับกับประชาธิปัตย์คุยกันอยู่เฉพาะเท่าที่จับมือกัน
ค่ะ
8-9 พรรคกันใช่ไหม ขณะเดียวกัน ท่านนายกกำชับเรื่องคุณสมบัติเป็นพิเศษใช่ไหม
คุณภูมิธรรมยอมรับว่าโดยหลักทุกคนก็ต้องทำให้ถูกต้องเคารพในคำที่วินิจฉัยมาก็จำเป็นต้องดำเนินการให้ถูกต้องอย่างน้อยเราในฐานะฝ่ายบริหารต้องปกป้องหัวหน้าพรรค
ปกป้องหัวหน้าพรรคเห็นไหม ส่วนที่มีกระแสข่าวพลเอกประวิตรเคลียร์ใจกับนายทักษิณ คุณภูมิธรรมบอกผมไม่รู้
ต้องไปถามคุณทักษิณเพราะพลเอกประวิตรไม่ได้คุยกับผม
แปลว่า1 ใน 3ไม่มีพลเอกประวิตร
ที่โทรหาท่าน
ถามย้ำว่าพลเอกประวิตรต้องโทรคุยกับใครนี่เขาก็ถามมาเหมือนกันในเพื่อไทยเนี่ย
คุณภูมิธรรมก็แล้วแต่ท่านอยู่ที่ว่าคุยมาแล้วถูกช่องหรือเปล่า ถ้าไปคุยกับคนที่ไม่มีอำนาจหรือไม่ได้ทำก็ไม่แน่ก็อยู่ที่รัฐบาลหรือนายกตั้งใครเป็นผู้ประสานงาน
เอา ทำไมคุณภูมิธรรมไม่บอกให้ชัดว่าจะคุยกับใคร ถามอีก
คุณภูมิธรรมที่พูดถึงพลเอกประวิตรเมื่อวานน่ะ ที่ท่านบอกตบหัวนักข่าวอะไรเงี้ยเป็นการส่งสัญญาณให้พลเอกประวิตรมามอบตัวหรือไม่
ฮะ นักข่าวถามเหรอ
โอ้เป็นคำถามนักข่าว
คุณภูมิธรรมบอกยังไง
ผมจะไปกล้าพูดกับท่านหรอไม่ใช่ผมพูดไปแล้วว่าการจะร่วมมือกันเป็นรัฐบาลมันต้องชัดเจน
นี่
ผมจะไปกล้าพูดกับท่านหรอไม่ใช่เพราะผมพูดไปแล้วมันต้องชัดเจน
เพียงแต่มีคนถามว่าไม่มีวงสุวรรณหรือเปล่าผมไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเลยผมยืนยันว่าคุณภูมิธรรมพูดนะแล้วยังไงต่อนะ
จะมีหรือไม่มีไปถามท่านผมแค่หยิบปรากฏการณ์มาพูดเท่านั้นว่าโหวตหรือไม่โหวตซึ่งท่านก็ชี้แจงกับสื่อไปแล้วเห็นว่านักข่าวถามเรื่องว่าคุณแพทองธารเป็นอย่างไรก็เหมือนท่านจะแสดงอารมณ์โกรธ ถ้าไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของท่านก็ว่ากันไป อีกทั้งเรื่อง40 สว ต้องทำให้ทุกอย่างชัดเจนซึ่งผมพูดแค่นี้ไม่ได้รังเกียจหรือมีปฏิกิริยาอะไร
ใช่เหรอ ก็เรื่องนี้หนักๆทั้งนั้นเลย ที่แสดงอารมณ์โกรธหยุมหัวหนักนักข่าวขนาดเป็นเรื่องแล้วเนี่ย รวมถึงเรื่อง40 สวต้องทำทุกอย่างให้ชัด เอาว่าท่านไม่อยู่เบื้องหลังใช่ไหม หรืออย่างไร ไหนฟังเสียงสักนิดนึงนะ
ผมยังไม่ได้ดูเลยครับเพราะว่าผมได้เรียนไปแล้วว่าผมให้เสนอผ่านท่าน พรหมินทร์เอาไปยื่นให้กับทางเลขาคม.ผมเพียงทำหน้าที่ประสานงานแจ้งให้ทุกท่านทราบ ก็แจ้งแล้วบอกว่าให้เสนอชื่อมาเลยขอให้เวลาภายในวันอังคารเพราะว่า ถ้ามันช้าไปอีกกระบวนการตรวจสอบก็ยืดออกไปอีกก็จะเป็นปัญหา
แต่นายก
ขอไม่ ต่างจากปชปไม่มีใช่ไหม
อะไรนะ
ปชปไม่มีใช่ไหม
ไม่ครับตอนนี้กำลังคุยกันพรรคร่วมอยู่นะครับเท่าที่จับมือกันไปแล้วเสนอชื่อนั่นแหละก็ต้องอยู่ที่
แต่นายกก็กำชับเรื่องของคุณสมบัติเป็นพิเศษนะครม.ชุดนี้
ก็อันนี้ก็โดยหลักเลยครับว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ทุกคนก็ ต้องทำให้ถูกต้องเคารพในการวินิจฉัยมาเราก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้อง อย่างน้อยสุด พวกเราที่เป็นฝ่ายบริหารก็ต้องปกป้องหัวหน้าพรรคเรา
ถ้าใครมีชะงักติดหลังนี่คือไม่เอาเลยใช่ไหมครับ
เปล่ายังไม่ได้พูดก็ให้ตรวจสอบมา
คือทุกอย่างแล้วแต่กฎหมายแล้วแต่
ไม่ใช่ครับก็ให้ไปตรวจสอบก็ไอ้ทุกอย่างแล้วแต่กฎหมายนี่มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะแต่งตั้งหรือจัดการอะไรได้ที่นอกเหนือกฎหมาย ขณะนี้เป็นกระบวนการพรรคร่วมรัฐบาลร่วมกันเสนอชื่อนายกแล้วก็กระบวนการต่อไปคือจะต้องจัดตั้งครม.เพื่อเข้าไปถวายสัตย์และปฏิบัติหน้าที่โดยแถลง นโยบายต่อสภา นี่กำลังเริ่มขั้นตอนที่2หลังจากได้นายกแล้วก็คือเสนอชื่อครม.มา ขณะนี้คือการฟอร์มครม.นั่นแหละแต่ว่ากระบวนการขั้นต้นขณะนี้คือไปตรวจสอบประวัติมาก่อน
พรรคเพื่อไทยใช้เวลานานทีเดียวอะค่ะ สรุปแล้วมีข้อสรุปในเรื่องของสัดส่วนโควต้าของพรรคเพื่อไทยไหมคะ
ไม่มีเรื่อง ผู้ส่งชื่อผู้สมัครผู้ส่งชื่อครม.ของพรรคเพื่อไทยไม่มีนะครับ เมื่อวานก็เป็นการประชุมของ ปกติของพรรคนะครับแล้วก็ดูเรื่องกฎหมายเข้าสภาดูข้อกฎหมายดูอะไรต่างๆนั่นนะครับ ยังไม่ใช่ยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้มีผู้ยังไม่ได้ประชุมกรรมการบริหารพรรค เพราะฉะนั้นกรรมการบริหารพรรคจะมีหน้าที่โดยตรง ที่จะเลือกคัดเลือกคนเข้ามาเป็น รัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี
จะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่อะคะเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเองว่าต้องส่ง ให้กับเลขานายกวันนี้ค่ะ
ก็อยู่ที่ คณะกรรมการบริหารได้พิจารณาแต่ตอนนี้ในฐานะที่ผมเป็นคนประสานงานเนี่ยก็ได้ให้พรรคร่วมส่งเข้ามาให้หมดภายในวันนี้ครับ ก็ต้องมาดูว่าส่งใครมาอย่างไรบ้างแล้วก็ได้มอบหมาย ให้คุณหมอพรหมินทร์ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แล้ว ให้ช่วยส่งในฐานะที่เคยทำงานร่วมกับทาง เลขาครม.และก็เลขากฤษฎีกา
นี่